สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับตุ๊กตากระเป๋าเงิน Mr. Beast และของฟรีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Beast Game Golden Backpack หรือว่ากระเป๋าเงินของ Mr. Beast สีทองนั่นเองนะครับจำกัด 10,000 ชิ้นทั้งคู่เลยนะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Beast Game นั่นเองนะครับ หวังว่า 2 ชิ้นนี้จะเป็นของชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเข้า map มาแล้วสำหรับวิธีการรับกระเป๋าสีทองนะครับ ให้เรามาที่ถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับ และเรากด E หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องเก็บตัวเหรียญตานะครับนะจาก map ทั้งหมดเอ้ยด่านทั้งหมด 10 ด่านนะครับ ซึ่ง 10 ด่านที่ว่าเป็นมินิเกมของตัว Beast Game นะครับ และเราจะต้องชนะเป็นที่ 1 นะครับนะ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มเคลมให้เรากดนะครับ เป็นปุ่มสีเขียวๆ เมื่อเรากดแล้วมันจะเด้งหน้าต่างให้เรารับของฟรีแบบนี้นะครับ ให้เรากดรับปุ่มสีขาวได้เลย เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วต่อมานะครับกระเป๋าตุ๊กตานะครับ อย่างแรกให้เรากดปุ่มเงินนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างของเรานะครับ เมื่อเรากดแล้วเราจะถูกวาร์ปมาที่ร้านค้านะครับ ให้เรากด E คุยกับ NPC นะครับ แล้วเราจะเห็นตัวตุ๊กตาที่เป็นกระเป๋าเงินนะครับนะจะใช้เงินทั้งหมด2,500,000 Beast Bucks นั่นเองนะครับสำหรับตัว Beast Bucks นะครับเราจะได้จากการเล่นมินิเกมนะครับแล้วก็วิธีอื่นๆ ซึ่งให้ทุกคนกลับไปดูคลิปเก่านะครับและมินิเกมที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ Guess the Pad นั่นเองนะครับสำหรับมินิเกมนี้นะครับเล่นไม่ยากนะก็คือมันจะมีแผ่นแบบนี้นะครับและมันจะมีแสงวิ่งไปแบบนี้นะครับให้เราเลือกทางที่ถูกนะครับสรุปง่ายๆก็คือวิ่งตามแสงอะไรนะครับ เมื่อเราเลือกทางถูกแล้วตัวเส้นทางที่เราไปจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ และเราจะต้องไปเอาตัวกระเป๋าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ และให้เราวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับ มายังฝั่งตรงข้ามและเราจะได้ point แบบนี้นะครับ ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยนะจนกว่าเราจะได้คะแนนที่สูงกว่าคนอื่นและได้ที่หนึ่งนะครับ เมื่อเล่นจบแล้วแล้วเราชนะเราก็จะได้เงินมาประมาณนี้นะครับ และเมื่อเรามีเงินครบแล้วก็ให้เรากดปุ่ม buy ปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ มันจะเด้งให้เรากดรับของฟรีปุ่มสีขาวแบบนี้ก็ให้เรากดคลิกเอาได้เลย เรียบร้อยนะครับ วิธีการรับก็มีเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye